มาติดตามคอลัมน์อัปเดตวันนี้จากหนังสือพิมพ์มติชนรายวัน เรื่อง ทักษิณเพื่อไทย ปรับแผนเปลี่ยนรูปมวย รู้จักรอ ย้ำภาพฝ่ายมีเปรียบ สงกรานต์ปีนี้เป็นสงกรานต์ปีที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีความสุขที่สุด หนึ่งคือเป็นสงกรานต์ที่พันตำรวจโททักษิณได้เดินอยู่ใกล้ประเทศไทยที่สุดอย่างเปิดเผย เพราะมั่นใจว่าความพยายามตามล่าจากรัฐบาลไทยไม่มี สองคือเป็นสงกรานต์ที่พันตำรวจโททักษิณยืนอยู่ท่ามกลางคนเสื้อแดงที่แห่กันไปรดน้ำดำหัว โดยหอบหิ้วเอาอาหารไทยไปให้ลิ้มรส สงกรานต์ปีนี้พันตำรวจโททักษิณจึงร้องเพลงแบบเมามัน เพลง Let It Be ที่แปลเป็นไทยว่าช่างมัน กลายเป็นวลีฮิตขึ้นมาชั่วข้ามคืน เข้าใจว่าการเดินทางมาเยือนลาวและกัมพูชาครั้งนี้ พันตำรวจโททักษิณได้รับรู้ข่าวสาร และความเคลื่อนไหวทางการเมืองแบบใกล้ชิดที่สุด อาจเป็นไปได้ว่าใกล้ชิดจนเข้าใจสถานการณ์ภายในประเทศไทยได้ดีขึ้น ทั้งนี้พันตำรวจโททักษิณย่อมเข้าใจว่า สถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้ รัฐบาลผสมพรรคเพื่อไทยที่มีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ด้วยบุคลิกภาพของนางสาวยิ่งลักษณ์ที่เน้นการทำงานและแสดงความอดทนอดกลั้นต่อการรุกของฝ่ายต่อต้าน ทำให้สถานการณ์ที่รุมเร้าในระยะแรกเริ่มเบาบางลง ขณะนี้รัฐบาลเหลือเพียงปัญหาสินค้าราคาแพงที่ต้องแสดงให้ประชาชนเห็นว่า สามารถบรรเทาความเดือดร้อนต่อประชาชนให้ได้ ส่วนปัญหาอื่นๆแทบจะกระทบต่อรัฐบาลน้อยลงเรื่อยๆ เพราะนางสาวยิ่งลักษณ์ใช้วิธีพูดน้อยแต่ทำเยอะเพื่อลดปัญหาความขัดแย้ง และการดำเนินการของรัฐบาลก็จะเน้นเฉพาะงานบริหารราชการแผ่นดิน ส่วนงานอื่นๆเช่นการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ การผลักดันพระราชบัญญัติอันมีผลต่อการปรองดองซึ่งเป็นเผือกร้อนทางการเมืองอยู่ในขณะนี้รัฐบาลบอกว่าไม่เกี่ยว เท่ากับว่านางสาวยิ่งลักษณ์พยายามจำกัดภารกิจของรัฐบาลอยู่ที่งานฝ่ายบริหารเป็นสำคัญ และเมื่อรัฐบาลจำกัดบทบาทของตัวเองอยู่ตรงนี้พรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้าน จึงต้องนั่งรอวันเวลาเปิดประชุมสภา ถึงจะสำแดงอิทธิฤทธิ์ของฝ่ายค้านออกมาได้ แต่นางสาวยิ่งลักษณ์ใช้วิธีหลีกเลี่ยงไม่เผชิญหน้ากับฝ่ายค้าน โอกาสการปะทะกันจนนางสาวยิ่งลักษณ์เพลี่ยงพล้ำจึงมีน้อย ยิ่งไปกว่านั้นมีกระแสข่าวว่า นางสาวยิ่งลักษณ์มีแผนจะปรับคณะรัฐมนตรีอีกครั้งประมาณเดือนกรกฎาคมซึ่งเวลานั้นนักการเมืองที่ติดโทษในบ้านเลขที่111หลุดพ้นจากโทษแล้วทำให้มีตัวเลือกมากขึ้นแม้มีข่าวว่านักการเมืองเหล่านั้นจะทำหน้าที่แค่กุนซือแต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีที่จะหยิบเอาใครมาช่วยงานด้วย มีข่าวว่าอาจมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเพื่อลงไปดูแลพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะ นอกจากนี้พรรคเพื่อไทยเองก็มองเห็นว่าด้วยคะแนนเสียงข้างมากเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทำให้การขับเคลื่อนใดๆด้วยกลไกรัฐสภา ย่อมมีจุดสุดท้ายตรงตามความประสงค์ของพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจะใช้เวลาเพียง2วันหรือใช้เวลาต่ออีก7วัน ผลสุดท้ายที่ตามมาก็ย่อมต้องเป็นไปตามเสียงข้างมากซึ่งก็คือพรรคเพื่อไทยอยู่นั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นการต่อสู้ทางการเมืองมาระยะหนึ่งทำให้พันตำรวจโททักษิณและพรรคเพื่อไทยมองออกว่า หากไม่มีปัจจัยเรื่องพันตำรวจโททักษิณเข้ามาเกี่ยว การรุกคืบทางการบริหารของฝ่ายรัฐบาลและการรุกคืบทางการเมืองของฝ่ายรัฐสภาย่อมกระทำได้ดีกว่า ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 นั้นรอได้ การนำพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกลับประเทศแบบเท่ๆนั้นก็รอได้ ดังนั้นการที่พันตำรวจโททักษิณให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวต่างประเทศครั้งล่าสุดโดยบอกว่าจะรอจนกว่าประเทศไทยปรองดองก่อนจึงจะกลับ จึงเป็นการแสดงท่าทีที่พร้อมจะรอ สอดรับกับประเด็นความเป็นธรรมที่นายนพดลปัทมะที่ปรึกษาด้านกฎหมายของพันตำรวจโททักษิณนำเสนอ และถูกตอกย้ำอีกครั้งจากนายวัฒนาเมืองสุขรองประธานคณะกรรมาธิการปรองดองเรื่องเริ่มต้นกระบวนการยุติธรรมในคดีที่พันตำรวจโททักษิณถูกกล่าวหาจากคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคตส.ภายหลังจากการปฏิวัติรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 ข้อเสนอดังกล่าวคลับคล้ายกับหนึ่งในทางเลือกที่คณะกรรมาธิการปรองดองที่มีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นประธานเคยนำเสนอ เช่นเดียวกับการพิจารณาร่างแก้ไขมาตรา 291 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ที่ล่าสุดวิปรัฐบาลไฟเขียวให้พูดเต็มที่ เพราะเชื่อว่าในที่สุดร่างแก้ไขมาตรา 291 ก็ต้องผ่าน ในที่สุดสภาร่างรัฐธรรมนูญก็ต้องเกิดขึ้น ท่าทีของพันตำรวจโททักษิณและท่าทีของพรรคเพื่อไทยครั้งนี้สอดคล้องกัน ตอกย้ำให้เห็นว่าทั้งพันตำรวจโททักษิณและพรรคเพื่อไทยมั่นใจความมั่นคงของรัฐบาล มั่นใจว่าในขณะนี้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่มีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังเป็นฝ่ายมีเปรียบ เมื่อเทียบกับคู่แข่งทางการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์